สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เคครับผม
โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ
ผม มานพจันทวงศ์นะครับเตอร์รับเหมาก่อสร้างนะครับก็ในวาระนี้ดูแลเรื่อง
วันนี้นะครับโอ๊ตก็รับงานแต่งหน้านะครับวัน Halloween นะครับ ซึ่งวัน Halloween นี่จริงแล้ววันที่ 30 31 ก็ยังมาไม่ถึง
การต้อนรับแขกที่มาเยี่ยมชม chapter ของเรานะครับ
นะครับ แต่ว่าบริษัท BNI
ก็จะมีทีม support ตอนนี้นะครับ ก็คือมีแม่หนิงพี่สุชาติแล้วก็พี่สมศักดิ์
นะครับ Business ของ เป็นการรวมกลุ่มของ Business SME ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็น้องชอนนะครับ แล้วก็หมอพร น้อง
มีประมาณ 10 กลุ่ม
น้องดีมแล้วก็
วันนี้นะครับโอ๊ตก็มารับงานซึ่งไม่สามารถถ่ายทำตอนที่
น้องเบนซ์ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะชาวผีทั้งหลาย
แต่งหน้าได้นะครับ
อ้อมนะคะหวังว่าทุกคนคงตื่นแล้วนะคะ
ก็ นะครับ
เพราะเมื่อคืนไม่ได้หลับโอเคนะคะค่ะสำหรับวันนี้อ้อมดำรงตำแหน่งนะคะ
โอ๊ตมารับงาน 5 คนนะครับ 5 หน้าเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
Growth Coordinator นะคะมีหน้าที่หลักๆนะคะสามประการคือ1นะคะดูแล
แล้วก็ตอนนี้กำลัง เก็บของนะครับซึ่ง เครื่องสำอางก็จะเป็นเครื่องสำอางแฟนซีแต่งหน้าแฟนซีนะครับ
ASMA Power Team นะคะ 2นะคะเพิ่มปริมาณ referral ที่มีคุณภาพและ 3เป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจให้กับเพื่อนสมาชิกนะคะและดิฉันนะคะไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะดิฉันยังมีทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็หน้าตาดีนะคะตามด้านบนนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็มีหลายอย่างนะครับซึ่ง ในการไลฟ์สดหรือว่าในการทำคลิป โอ๊ตก็จะมีอีกรอบหนึ่งก็คือบ่าย 3แล้วก็ 6 โมงเย็นนะครับอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวโอ๊ตไว้ทำคลิปนะครับในการแต่งหน้าและตัวโอ๊ตเอง จะแต่งดีไหมเนาะนะครับ ก็จะรอดูก่อนนะครับว่าจะแต่งอะไรดีของวันนี้นะครับ ว่าโอ๊ตก็จะไปงานของฝรั่งนะครับ
วาระนี้นะคะรับตำแหน่ง Event Coordinator ซึ่งทำหน้าที่ดูแลประสานงานกิจกรรม BOD และกิจกรรมที่สร้างความ
ในนี้นะครับก็จะมีนักธุรกิจนะครับประมาณ 60 ท่านนะครับ อยู่ด้วยกันเป็นงานประชุมนะครับ
สนุกสนาน และเพิ่มยอด referral ให้กับสมาชิกนะคะ
ก็ตอนนี้ก็จะเก็บของกลับบ้านนะครับ
ทีมงาน BC นี้ค่ะคุณเอก
ก็จะมีเครื่องสำอางเยอะเลยนะครับ
เอก แหนมคุณเอ็ก
คือ ด้วยความที่เครื่องสำอางของโอ๊ตมีเยอะ
หมอฟุ้ง เมเนเน่ขอบคุณค่ะ
เยอะเกินจำเป็นนะครับ <laughs> ก็เลยต้องมีไอตัวนี้มาด้วยนะครับก็
สวัสดีค่ะแป้งมาแทนพี่หน่อยนะคะกำลังแต่งหน้าเป็นผีอยู่ค่ะ
ไอ ที่เราจะเห็นใน ร้าน
ค่ะก็ของ Webmaster นะคะพี่หน่อย
ทำผมทั่วไปนะครับในโอ๊ตก็จะใช้เบาะนี้ลากไปนะครับ
ผู้ดูแลเกี่ยวกับ หน้าที่ของ Webmaster นะคะในการดูแลเพื่อนสมาชิกในการใช้ระบบ BNI
ตอนนี้โอ๊ตเสร็จงานแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายรูปเพราะว่าเขาก็ประชุมกันแล้วนะครับ
Connect นะคะแล้วก็ช่วยดูแลเพจ
เวลาฉุกละหุกมาก ก็เลยจำเป็นต้องเก็บของกลับบ้านก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ของ Pinnacle Chapter นะคะให้คนข้างนอกได้รู้จักเรามากขึ้นนะคะ
สำหรับคลิปการแต่งหน้าผีก็
ทีมของ Webmaster ประกอบไปด้วย 5 ท่านค่ะ
น่าจะเป็นเวลาตอนเย็นนะครับ
ท่านแรกพี่แมวนะคะท่านที่ 2 น้องเจียงค่ะ ท่านที่ 3 พี่โอค่ะ ท่านที่ 4 พี่อ้อมค่ะ ท่านที่ 5 น้องพามค่ะ
ก็เก็บของกลับบ้านนะครับตอนนี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณ LT และ Support LT ทุกท่านนะคะที่
ซึ่งการ เก็บของกลับบ้านนะครับก็กลับไปถึงบ้านโอ๊ตก็ต้องจัดใหม่นะครับ
แนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำ Support LT นะคะ งานของ Pinnacle ไม่สามารถสำเร็จได้นะคะ
ก็ต้องจัดใหม่อีกรอบนึงนะครับ
ถ้าขาด
เพราะว่า
ซึ่งทุกๆท่านค่ะ ท่านคะค่านิยมหลักของ BNI นะคะ มีทั้งหมด 7 อย่างด้วยกันนะคะ
ตอนนี้ก็สามารถ
วันนี้เช่นกันค่ะหนูเองขออนุญาตหยิบยกมาเพียง1ข้อนะคะ
ก็จะเป็น
ในส่วนของข้อนี้ค่ะอยากจะพูดถึงการ
แบบ โอ๊ตใช้ตัวนี้เป็นเลือดนะครับ ใช้เป็นแทนเลือด
แสดงความชื่นชมนะคะ
แล้วก็มันมีหลายเฉดนะครับ
การแสดงความชื่นชมคนที่ทำประโยชน์นะคะ
เป็นลิปสติก นะครับ
หรือได้ทำประโยชน์ทั้งให้กับสังคมให้กับกลุ่มนะคะ โดยที่ไม่มีใครร้องขอนะคะ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะคะ แล้วก็การมีจิตใจดีงามและแสดงออกถึงการชื่นชมยินดีผู้อื่นนะคะ ด้วยความจริงใจนะคะ ก็เป็นความสุขผู้ให้และผู้รับก็เป็นความสุขนะคะ ในวันก่อนได้คุยกับพี่จุ๊บนะคะ พี่จุ๊บโทรมาขอบคุณเรื่อง
ไม่ได้ตั้งขาตั้งกล้อง เอ้ย
ของที่ส่งไปให้นะคะ
เอา
แต่สิ่งที่หนึ่งได้รับกลับมาค่ะ พี่จุ๊บได้ไปทำบุญที่วัดป่าพุทธพจน์นะคะ พี่จุ๊บก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องอานิสงส์ของการอนุโมทนาสาธุนะคะ ทุกท่าน เมื่อเราเห็นเพื่อนได้ไปทำบุญต่างๆ แล้วเราจิตใจเราบริสุทธิ์นะคะ ไม่ได้ บริสุทธิ์ในสิ่งที่เพื่อนได้ไปทำบุญ แค่เรายกมือไหว้อยู่ที่บ้าน หรือในสิ่งที่เราเห็นว่าอนุโมทนาสาธุกับสิ่งที่เพื่อนๆทำ แค่นี้เราก็ได้บุญแล้วนะคะ
นี่ก็เป็นแปรงนะครับชุดแปรง
ทุกท่าน
ก็มีเยอะมากเลยนะครับ
แต่รายละเอียดต่างๆนะคะ ก็ เดี๋ยวขอ รับฟังจากพี่จุ๊บสอบถามได้นะคะ แค่พี่จุ๊บได้บอกหนึ่งแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าจิตใจนี่
ก็เดี๋ยวจะให้ลูกค้าส่งมาทางไลน์นะครับหน้าที่โอ๊ตแต่ง
ดีมีพลังเลยนะคะทุกท่านเห็นเพื่อนๆได้ไปทำบุญแม้เราไม่ได้ไป เราฝากซองไปทุกท่านก็อนุโมทนาสาธุกับเพื่อนๆนะคะ ในส่วนของวัตถุประสงค์และภาพรวมของ BNI ค่ะ BNI นะคะ เกิดขึ้นมาแล้ว 37 ปีแล้วค่ะทุกท่าน ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1985 นะคะ ปัจจุบันนะคะมี มากกว่า 75 ประเทศนะคะ มี member โทษค่ะ มี chapter มากกว่า 10,000 chapter เลยนะคะ แล้วก็มีสมาชิกมากกว่า 300,000 คนค่ะ ในปี 2021 นะคะ ให้โอกาสทางธุรกิจนะคะ 12.4 ล้านบาทค่ะ แล้วก็แปลงเป็นเงินได้มากกว่า 620,000 ล้านบาทค่ะทุกท่าน ในส่วนของ BNI Thailand นะคะ เกิดขึ้นเมื่อปี 2006 ค่ะ ก็ประมาณ 10 กว่าปีมาแล้วนะคะ โดยคุณกลกิจเถลิงนวชาติค่ะ ซึ่งท่านนี้เองนะคะ
เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าเสร็จแล้วนะครับ
ที่ทราบข่าวจากพี่แอมก็พี่แอมจะเป็นตัวแทน Pinnacle Chapter นะคะ
และดูเหมือนของจะเยอะนะครับแต่ก็จัดเร็วนะครับ ด้วยความที่
ไปแข่งบาสกับคุณกลกิจนะคะ
คุ้นเคยกับมันดีนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่แอมหน่อยค่ะ
ก็เดี๋ยวกลับบ้านก็จะจัด ล็อกนะครับ เครื่องสำอาง
ปัจจุบันนะคะในประเทศไทยมี 70 chapter ค่ะทุกท่าน
อีกเซตหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ
มีสมาชิกมากกว่า 3,000 กว่าคนนะคะแล้ว
อีกงานหนึ่งก็อยู่ที่ JJ Market นะครับ
ก็มูลค่าทางธุรกิจค่ะมากกว่า
เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็
14,000ล้านบาทนะคะ ให้โอกาสทางธุรกิจมากกว่า 270,000ล้านโอกาสนะคะ
คงต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ
มีมูลค่าที่นั่งต่อเก้าอี้ที่ทุกๆท่านได้เป็นสมาชิกนะคะ
See you ขอบคุณครับ